อืม แสงอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่พอดี เย็นแล้วได้รับ ของมาค่อนข้างจะเย็นนิดหนึ่ง ก็เลยจะมาแกะเลย วันนี้เราก็สั่ง iPad Pro รุ่น สองพันยี่สิบสี่ ซี พี ยู ใหม่เป็น เอ็ม โฟร์ นะครับ พร้อมกับ คีย์บอร์ดรุ่นใหม่ด้วย เดี๋ยวเราลองแกะมาดูสั่งจาก Apple Store เว็บไซต์เขานะครับ สั่ง ประมาณ สอง วันก็ได้ได้ของมาจากสิงคโปร์เลย นะครับ สอง อังคารพุธพฤหัส สามวัน สามวัน ครับ เดี๋ยวเรา ลองแกะดูเลย เขาก็ ใส่ กล่องมาหนึ่งชั้น อันนี้ก็เป็นตัวกล่อง iPad เดี๋ยวเราค่อยดูนะ เดี๋ยวเรา เอาของออกมาก่อน อันนี้เป็นคีย์บอร์ด นี่ หมดแล้ว เขาก็ยัด กระดาษมาให้กันกันกระแทก เดี๋ยวเราดู ตัว iPad ก่อนนะ iPad Pro รุ่น อันนี้ก็ซื้อรุ่นปกติมาเลย สองห้าหก สองห้า สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ เป็น iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว เอ็ม โฟร์ Wi-Fi อย่างเดียว ครับ ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราแกะดู เขาไม่ได้ห่อพลาสติกแล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ ตัว รูดธรรมดา แกะกระดาษธรรมดา ลองดูนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรกล่องก็ เป็น เหมือนเดิม เอา นี่ละ อ๋อ เราสั่งสีดำ นะครับ สีดำมา สีดำเนี่ย อันนี้ให้ดูเมื่อเทียบกับ อ่ะ ความรู้สึกของรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ อันนี้ มีความรู้สึกว่า บางแล้วก็เบามากเลย เบา โอ้ เบามาก แล้วก็บางแบบบางมาก บางบาง นะครับ แล้วก็รุ่น สิบเอ็ด นิ้วก็กระทัดรัดเดียว โอเค ไม่ได้เล็กเกินไป ใหญ่เกินไป แต่มันเบา เบาลงไปเยอะมาก แล้วก็บาง ดู สีนะ อ่ะ ประมาณนี้ อืม กล้องเขาก็เหลือกล้องเดียว จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกกล้องเขาเนี่ย แล้วก็ หน้าจอแบบนี้นะ เดี๋ยวเราดูในกล่องมีอะไรอีก ในกล่องก็มี อันนี้เป็น คู่มือที่เราต้อง รีบมาอ่านกันอย่างยกใหญ่เลยนะครับ คนที่ ไม่เคยอ่านต้องลองอ่านดูนะ <coughs> ดีเทลเยอะมาก เล่มหนาทีเดียว ไม่มีสติกเกอร์ Apple ให้แล้ว เขาไม่แถมแล้วนะครับ น่าเสียดาย ได้ยินว่าไปขอก็ได้ อ่ะ ทีนี้อะไรอีกก็มีสาย ยู เอส บี ซี ยู เอส บี ซี เป็น ยู เอส บี ซี มาให้ เป็นสายถัก ความยาวก็แกะดูเลยนะ ประมาณน่าจะเมตรหนึ่งนะ น่าจะประมาณเมตรหนึ่ง โอเค มีอะไรอีก โอ้ ใจดีนะ มี ตัวอะแดปเตอร์มาให้ นะครับ เป็นแบบของปลั๊กเมืองไทยเลย เรียบร้อยดี หมดแค่นั้นเอง ครับ เขาบอกว่าผลิต วันที่เก้าเดือนห้านี่เองนะครับ ผลิตมาวันที่เก้าเดือนห้า จากประเทศจีน ส่งมาจากสิงคโปร์ นะครับ เป็นสี Space Space Black หมดเท่านี้เอง เดี๋ยวเรามาดู ชิ้นต่อไป ไอตัวคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเนี่ย มันมาคู่ต้องสั่งคู่กัน เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่ ใช้ของเดิมไม่ได้อีก ก็ต้องซื้อใหม่ๆอีกนะครับ เป็น Magic Keyboard อันนี้หนักกว่า iPad ด้วยซ้ำ นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ก็เป็น กล่องแข็งๆ อันนี้คีย์บอร์ด หมดแล้วนะครับ มีเท่านี้เอง นะครับ เราก็สั่งสีดำมาเหมือนกัน อืม มีน้ำหนักพอสมควร ไม่งั้นเดี๋ยวมันวางไม่ได้ ลองดูจากภายนอก โอเคนะครับ ก็จะมีตัว ตัวสันมันเนี่ยก็เป็น ยู เอส บี ซี ตรงนี้ เราสั่ง เมืองไทยก็ต้องมีคีย์บอร์ดแล้วต้องเป็นภาษาไทย นะครับ โอเค โอ้โห แข็งแรงมาก นี่ก็สี Space Black ตรงนี้ก็เป็น trackpad ใหญ่ดี นะครับ ก็โอเคปุ่มก็ กดดี ต่างกับของเก่าเยอะนะครับ แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันให้ ครบ เรียกว่าทำงานได้เลยอ่ะ ใหญ่เท่ากับ เล็กกว่านิดนึงกับคีย์บอร์ดปกติ มีความหนา มีความหนาแล้วก็ โอเค แข็งแรงนะ แข็งแรงดี โอ้ ติดแล้วแน่นหนาเนาะ นะครับ ปุ่มอยู่ข้างบน เห็นปุ่มไหม อยู่ข้างบน เราไม่ได้สั่ง Apple Pencil Pro มา เพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้ใช้ ใช้คีย์บอร์ดเป็นหลัก นี่ ก็ เออ สัมผัสดีนะ ขี่แล้วกดมันได้ เหมือนกับใช้คีย์บอร์ดปกติดี แล้วก็พับลงมา โอเคนะ นี่ลำโพง ก็หนัก พอประกอบร่างกับคีย์บอร์ดก็หนัก ระดับหนึ่งเลย แต่ตัวเขาเบาโหวงเลยนะครับ ถ้าเกิด เอ่อ ใครไปลองดูจับดูได้ต่างกับของเดิมเยอะ อ่า นี่แหละครับ ก็เป็นการแกะมาให้ดู เดี๋ยวเราไป set up ใช้งานทั่วไปอีกทีหนึ่ง